8 9 10 11 12 สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ มาแล้วนะคะก็หยิบสมุดมาเล่มหนึ่งค่ะ กระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วทำวงล้อเลยค่ะ12ช่องแบบเนี้ย ถ้าคุณชอบเสี่ยงโชคคุณไม่เคยมีดวงเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณเขียนตัวเลขลงไปค่ะเลขที่คุณชอบ3ตัวลงไปหรือ2ตัวก็ได้นะ เดี๋ยวหมอควีนจะบอกเทคนิคว่าทำยังไงคุณถึงดึงดูดความโชคดีแบบนี้เข้ามานะคะ ถ้าคุณแบบคนยืมเงินคุณไปนะคะมีเคสหนึ่งลูกศิษย์เคสหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขาทำประมาณ30วัน ลูกหนี้ที่เคยยืมเขาหลายปีแล้วนะคะ อยู่ๆก็ติดต่อกลับมาแล้วคืนเงินบางส่วนไม่ได้ทั้งหมดแต่เขาก็ดีใจมากค่ะอันนี้คือตัวอย่างนะเคสตัวอย่าง แล้วก็ บางท่านขายของออนไลน์ค่ะขายไม่ได้เงียบ